บ้านสวยพร้อมอยู่ตกแต่งใหม่ทั้งหลังสไตล์มินิมอล บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านรัชธานี เก้า ซอย หนึ่ง ซอยสายไหม สี่สิบสาม สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมทาวน์โฮม สาม ชั้น บ้านเลขที่ หกสิบแปดทับเก้า เนื้อที่ ยี่สิบสองจุดห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรค่ะ เดินเข้ามาก็จะเจอกับโรงจอดรถนะคะ หน้าบ้านกว้างถึง ห้า เมตร สามารถจอดรถได้ สอง คันเลยค่ะ และก็สามารถเดิน full turn แบบสวยๆได้เลยค่ะ ถัดมานะคะเราจะเข้าไปในบ้านกัน ก็จะเจอกับห้องรับแขกค่ะ ห้องนี้นะคะเราจะสามารถทำเป็นห้องนั่งเล่น หรือหากใครเปิดบริษัทก็จะสามารถทำเป็นออฟฟิศได้เลยค่ะ ส่วนห้องที่กั้นไว้ตรงนี้เราสามารถจัดทำเป็นห้องให้ท่านสวได้นะคะ หรือผู้สูงวัยนั่นเองค่ะ และสามารถทำเป็นห้องพระได้ด้วยนะคะ ถัดมานะคะ เงาใครอยู่ในกระจกอะอ๋อ เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำชั้นแรกนะคะ ก็จะมีโถสุขภัณฑ์แล้วก็ฝักบัวให้ไปด้วยเลยนะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำนะคะ เดินเข้ามาก็จะเจอกับครัว built-in แล้วนะคะ เป็นครัวตัว L แล้วเราก็จะมีแทงน้ำให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ค่ะ เราขึ้นมาดูกันที่ชั้นสองกันดีกว่าค่ะ ชั้นสองจะมีหนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องอเนกประสงค์นะคะ เข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับห้องน้ำค่ะ ห้องนอนที่นี่นะคะ มีห้องน้ำทุกห้องเลยนะคะ แล้วก็แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดินออกมาก็จะมีเป็นระเบียงนะคะ เราสามารถถ่ายรูปโพสท่าตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งวิวสวยมากค่ะ background คือดี ถัดมานะคะก็จะเป็นในโซนของห้องอเนกประสงค์ แพรแนะนำว่าเราสามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นสำหรับครอบครัวใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันตรงนี้ได้นะคะ ก็จะกว้างประมาณนี้เลยค่ะ จะเป็นห้องกระจกนะคะ ค่ะ ไปดูถัดไปที่ชั้นสามกันเลยค่ะ ที่ชั้นสามนะคะ ก็จะมีสองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ห้องด้านหน้าก็จะเหมือนกับห้องเมื่อกี้เลยนะคะ ก็จะมีห้องน้ำแล้วก็ระเบียงหน้าห้องค่ะ ซึ่งแสงตอนเย็นจะสวยมากๆเลย เหมาะแก่การถ่ายรูปเป็นที่สุดเลยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะมีป้ายขายอยู่ด้วยนะ เนื่องจากเราขายบ้านหลังนี้อยู่ค่ะ อ่ะ เล่นกับกล้องไปหนึ่งกุก โชว์สองนิ้วทำไมอ่ะ ไม่เป็นไร เราก็โชว์นั่นแหละ ห้องนี้จะเป็นห้องสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ หากใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ลดราคาเพื่อข้าวแมวโดยเฉพาะเลยค่ะ ฝากเอเจนต์กับฟิปปิ้งไว้ในดวงใจด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ